สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมได้มาทำงานประจำผมก็มาขี่รถผ่านมาเจอสวนของคุณตานะครับ ซึ่งคุณตานั้นทำง่ายมากเลยครับเพื่อนๆ ก็ใช้หลักไม้เศษวัสดุเหลือใช้ไม้กิ่งไม้นะครับทำเสาแล้วเพื่อนเนาะเขาจะปลูกมะละกอตรงนี้จะปลูกถั่วนะฮะเดี๋ยวพาไปเจอพบคุณตากันนะครับ สุดยอดเลยครับ มีมันด้วยนะ คุณตาปลูกไว้เยอะไหมครับ คุณตาครับ
ปลูกอะไรฮะ
ปลูกอันเนี้ยจะปลูกเยอะปะ
ปลูกไปเรื่อยๆครับอู้ยาวไปถึงโน่น
แล้วทำไมไม่ใช้หลักไม้หลักอะไรหรือใช้
ก็อันนี้จะใช้ตะข่าย
ใช้ตะข่าย
ครับ
ขึง
มันง่ายกว่าไม้
อ๋อ
ไม้มันหายาก
ครับ อ๋อ ตรงนี้มันปลูกไอ้ใต้ต้นยางด้วยนะ
ใต้ต้นยางไม่ค่อยได้100%หรอกครับ มันได้แดดครึ่งวัน
อ๋อ ได้แดดขึ้นวางช่วงตะวันตกมันจะ
ไม่ใช่ของผมนะที่วัดตอนนี้อาศัย
ไม่ได้แดด อ๋อครับแล้วคือมันก็ช่วยในการกำจัดวัชพืชโดยการปลูกผักไป
ผมทำโอ้โหมีแต่
หญ้า
รก
ครับครับนะฮะ
ผมทำตะโล่งไปหมดแล้วเนี่ย
ครับนี่ฮะนี่เราพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เป็นประโยชน์นะครับ ของคุณตานะครับ อันนี้ก็บริเวณวัดอะไรนะโพล้มโพทอง
โพล้มโพทองนะ
นะครับโพล้มหรือโพทอง
พ่อยังจะเอาต้นยางนะ
ครับฮะเดี๋ยวขอยังไงเดี๋ยวขอต้นยางสักต้นไปเป็นสิริมงคลแก่สวนผมหน่อยนะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ